สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกท่านคะ นี่คือห้องเรียนภาษาอังกฤษที่จัดโดยกศน.ตำบลห้วยราช กศน.อำเภอห้วยราช สำนักงานกศน.จังหวัดบุรีรัมย์ และพบกับ Kru Kwan ค่ะ ดีใจมากๆเลยนะคะ ที่ได้มาพบกับนักศึกษากศน.ทุกท่าน และสำหรับวันนี้ Kru Kwan มีบทเรียนภาษาอังกฤษ เรื่อง Greeting and Leave Taking มาฝากนักศึกษาทุกท่านด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปพบกับบทเรียนของเรา เราจะมาทำการเรียนรู้คำศัพท์และประโยคภาษาอังกฤษกันก่อนเลยค่ะ ไปเรียนรู้กันเลยนะคะ การทักทาย Greeting ตามปกติในชีวิตประจำวันเมื่อเราพบผู้คนในที่ต่างๆ เราจะต้องมีการทักทายให้เหมาะสมตามโอกาส ในภาษาอังกฤษมีวิธีการทักทายดังนี้ค่ะ Hello Hi แปลว่า สวัสดี Good morning แปลว่า สวัสดีตอนเช้า Good afternoon แปลว่า สวัสดีตอนกลางวัน และ Good evening แปลว่า สวัสดีตอนเย็นค่ะลำดับต่อไป Kru Kwan จะพานักศึกษาทุกคนมาเรียนรู้เกี่ยวกับ conversation หรือประโยคสนทนาภาษาอังกฤษ ลองอ่านตามครูดูนะคะ Situation 1 Bob and Belle ask and answer the question. Good morning, Belle. Good morning, Bob. How are you? I'm fine. Thanks. And you? Fine. Thanks. นอกจากนี้ยังมีสำนวนที่ใช้สอบถามทุกข์สุขว่าเป็นอย่างไรบ้างเมื่อพบกันในภาษาอังกฤษนิยมใช้หลายสำนวนด้วยกัน เช่น How are you? How are you today? How are you doing? แปลว่า สบายดีไหม หรือเป็นอย่างไรบ้าง นอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งประโยคที่มีความหมายเช่นเดียวกัน นั่นก็คือ How have you been? ประโยคนี้จะใช้ในกรณีที่ไม่ได้พบเจอกันเป็นเวลานานนะคะ เมื่อมีการทักทายก็ต้องมีการกล่าวลา เรามาเรียนรู้เรื่องการกล่าวลากันต่อเลยนะคะ การกล่าวลา Leave taking โดยปกติจะจบสิ้นการสนทนาตามมารยาทและธรรมเนียมปฏิบัติของคนทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นประเทศใดก็ตาม สำนวนที่ใช้ในการกล่าวลาได้แก่ Goodbye หรือ Bye ซึ่งแปลว่า ลาก่อนค่ะ นอกจากนี้ยังมีสำนวนที่ใช้ในการกล่าวลาอื่นๆอีก ซึ่งจะใช้ตามสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น เช่น See you แปลว่า แล้วเจอกันใหม่ See you later แปลว่า แล้วพบกันใหม่ Good day หมายถึงการกล่าวลาตอนกลางวัน และ Good night เป็นการกล่าวลาตอนกลางคืนค่ะ เอาละค่ะ เมื่อเราได้เรียนรู้ไปพอสมควรแล้ว นักศึกษาลองมาทำแบบฝึกหัดกันดูนะคะ เริ่มจากลำดับแรกนะคะ ให้นักศึกษาดูคำที่ครูกำหนดให้ค่ะ เห็นไหมคะ ประโยคที่หายไปในช่องว่างนั้น เริ่มทำกันเลย ติ๊กตอก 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 ทำได้ไหมเอ่ย ไม่ยากเลยนะคะ ลองดูค่ะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก หมดเวลาแล้วนักศึกษาทำเสร็จกันแล้วใช่ไหมคะ เรามาดูเฉลยกันเลยค่ะ ใครทำถูกต้องตามนี้บ้างเอ่ย เก่งมากๆเลยค่ะ เอาละค่ะ เพื่อเป็นการทบทวนความรู้ นักศึกษาลองอ่านตาม Kru Kwan อีกครั้งนะคะ Good morning Bell. Good morning Bob. How are you? I'm fine, thank and you? Fine, thank. เอาละค่ะ จบแล้วนะคะสำหรับบทเรียนในวันนี้ นักศึกษาอย่าลืมไปทบทวนความรู้กันนะคะ
เป็นอย่างไรกันบ้างล่ะคะนักศึกษากศน.ทุกท่าน Kru Kwan หวังว่านักศึกษาทุกท่านจะได้รับความรู้จากบทเรียนในวันนี้ไม่มากก็น้อย สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของนักศึกษาได้ แล้วพบกันในครั้งต่อไปในห้องเรียนภาษาอังกฤษ English Teacher ขวัญค่ะ สวัสดีค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Kru Kwan ด้วยนะคะ บ๊ายบาย